สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ กับช่องสาระแนเห็ดนะครับผมหลังจากที่ห่างหายจากการทำคลิปไปนานเลยนะครับ ก็กลับมาแล้วนะครับ กลับมารับใช้ให้ความรู้กันเหมือนเดิมนะครับผม ตอนนี้นะครับเราจะพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับ ก็เป็นเรื่องที่ผมไปอ่านเจอในชมรมต่างๆนะครับ มีคนสอบถามไปนะครับว่าการที่เราใช้ขี้เลื่อยเนี่ย หยาบกับละเอียดอย่างไหนนะครับทำให้เห็ดเราเนี่ยออกดีกว่ากันนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ ว่าขี้เลื่อยหยาบขี้เลื่อยละเอียดมันมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับผมซึ่งเวลาเราสั่งขี้เลื่อยเนี่ยบางทีบางเจ้าอาจจะสั่งได้ว่าอยากได้อะไรนะครับ แต่ช่วงนี้คงจะยากหน่อยนะครับพอเข้าฤดูฝนขี้เลื่อยก็หายากนะครับ ได้อะไรมาก็ต้องเอาอย่างนั้นนะครับ หลายๆคนบอกว่าเอ้ยขี้เลื่อยหยาบออกดีกว่าขี้เลื่อยละเอียดออกดีกว่า ซึ่งในส่วนของผลผลิตเนี่ยเดี๋ยวผมจะกล่าวให้ฟังนะครับว่ามันแตกต่างกันหรือไม่ แต่ว่าตรงนี้เราจะคุยให้ฟังก่อนว่า แล้วถ้าเราเอาหยาบกับละเอียดมาทำมีความแตกต่างกัน ตรงจุดไหนบ้างนะครับผมเริ่มแรกเลยนะครับผมเห็ดนะครับมันจะมีอยู่ 2-3 ประเภทนะครับผม เดี๋ยวผมจำแนกเป็น2ประเภทใหญ่ให้เพื่อนๆฟังก่อนนะครับ คือเห็ดนะครับที่ต้องการให้ก้อนนั้นอยู่นานนะครับ อยู่ทนนะครับ เห็ดประเภทนี้ก็จะมีอย่างเช่น เห็ดขอนนะครับ เห็ดกระด้างนะฮะเห็ดโคนญี่ปุ่น นึกชื่อภาษาไอ จีนเขาไม่ออกอะไรนะ ญี่ปุ่นเขาไม่ออกเห็ดอะไรนะยาอะไรนะยานางิ ขอจะนึกออกเห็ดยานางินะครับ3ตัวเนี้ยคือเราต้องการนะฮะให้ก้อนเนี่ยเขาอยู่ทนนะครับ คืออายุของก้อนเนี่ยจะต้องอย่างน้อยๆ 5-6 เดือนขึ้นไปนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้านะครับเราจะมาเปรียบกันนะครับ กับอีกกลุ่มหนึ่ง ที่อายุไม่นานเท่าไหร่ อายุพอประมาณอายุกลางๆนะครับ อย่างเช่น เห็ดนางฟ้าภูฐาน เห็ดนางลมเทา เห็ดฮังการีนะครับ เห็ดโคนน้อย ไอเห็ดตระกูลพวกนี้ จะเป็นเห็ดที่อายุไม่ได้ยาวมากนะครับผมเดี๋ยวใครอาจจะนึกไม่ออก เดี๋ยวผมจะลองไล่อายุให้ฟังนะครับ อย่างเห็ดโคนน้อยเนี่ยก็จะมีอายุอยู่ราวๆแค่ 20 วันนะฮะ20 วันนะครับ ก็ขี้เลื่อยก็คือจะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ ส่วนเห็ดนางฟ้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับปริมาณสารอาหารในก้อนนะครับ เขาจะอยู่ได้ราวๆ4 เดือนขึ้นไปนะครับ ถ้าเราทำสูตรปกตินะครับ สูตรที่กรมวิชาการเกษตรให้มานะปกติแล้วนะครับ ก็จะอยู่ได้ราวๆ4 เดือนนะ4 เดือนขึ้นไปนะฮะแต่ถ้าเราเพิ่มลำหรืออะไรขึ้นไป อายุของก้อนก็จะอยู่ได้นานขึ้นผลผลิตก็จะ อยู่ได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับแต่ว่าการที่ก้อนเห็ดเราอยู่ได้นานกว่าเดิมไม่ใช่ว่าจะดีนะครับเพราะว่ายิ่งนานเก่าผลผลิตมันให้เราไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยแต่ว่าจะมีพวกโรคแมลงเข้ามาอยู่อาศัยแทนนะครับทำให้โรงเรือนเราเป็นที่สะสมเชื้อโรคนะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่พอประมาณนะครับสัก4เดือน5เดือนเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนี่คืออายุนะครับของเห็ดกลุ่มที่1นะครับก็คือพวกเห็ดโคนน้อยเห็ดนางฟ้าเห็ดนางลมนะครับเห็ดฮังการี เห็ดนางรมเทาพวกนี้ก็คือจะมีอายุอยู่ราวๆ 4-5 เดือนนะครับ พอมาอยู่กลุ่มที่2นะครับที่เราพูดไปเมื่อกี้เห็ดกลุ่มที่2เนี่ยจะเป็นเห็ดขอนเห็ดกระด้างนะครับเห็ดยานางิหรือเห็ดโคนญี่ปุ่นนี่เองพวกนี้เนี่ยมีอายุยืนยาวนะครับ ความจริงเนี่ย <coughs> ทำไมเราต้องรู้เรื่องพวกนี้นะครับเดี๋ยวมันจะมาเฉลยตอนหลังนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อน อย่างเช่นนะครับเห็ดขอนเห็ดขอนเนี่ยอายุการบ่มก้อนเนี่ยก็จะอยู่ราวๆ40 วันขึ้นแล้วนะครับยังไม่ได้เก็บดอกเลยนี่คือขั้นตอนการบ่มนะครับกว่าเราจะเปิดได้เนี่ยก็เกือบ2 เดือน 50-60 วันนะครับนี่คืออายุของเขานะครับพอเปิดไปแล้วก็จะอยู่อีกประมาณ5 เดือนนะ5 เดือนบวก2 เดือนแรกก็7 เดือนถูกไหมครับนี่คือเห็ดขอนนะส่วนเห็ดกระด้างนะครับเห็ดกระด้างเนี่ย ก็คล้ายๆกันกับเห็ดขอนนะครับก็คืออยู่ที่70นะฮะ70อัพขึ้นไปนะครับถึงจะเปิดได้70แล้วไปบวกอีก5 เดือนสมมุติอย่างน้อยนะครับก็ปาเข้าไปประมาณ 7-8 เดือนแล้วนะครับ อายุของก้อนที่เขาจำเป็นจะต้องอยู่นะครับ นี่คือเห็ดกระด้างนะครับพอไปอีกเห็ดหนึ่งอันนี้ยิ่งนานใหญ่เลยนะครับเห็ดยานางิหรือเห็ดโคนญี่ปุ่น ไอเห็ดตัวนี้นะครับอยู่ได้นานถึง2 ปีเลยนะครับ2 ปีหรือ18 เดือนนะฮะหรือปีครึ่งเพราะฉะนั้นเอาละครับเราจะกลับมานะครับกลับมาพูดถึงจุดที่ว่าทำไมถึงจะต้องใช้ขี้เลื่อยแตกต่างกันแล้วขี้เลื่อยไหนออกดีกว่ากันนั่นเองนะครับเอาละครับเห็ดกลุ่มที่1เนี่ยถ้าเราทำก้อนนะครับผมทำก้อนเนี่ยมันเป็นเห็ดระยะสั้นอย่างที่บอกไปแล้วนะครับเราควรใช้ขี้เลื่อยที่มีความโป่ง ขี้เลื่อยที่มีความโป่งก็คือพวกขี้เลื่อยหยาบเนี่ยอย่างที่เพื่อนเห็นเนี่ยก็คืออันอย่างนี้คือขี้เลื่อยหยาบนะครับก็คือมันจะมี ความเป็นชิ้นของมันมากกว่านะครับถ้าเป็นขี้เลื่อยละเอียดเนี่ยมันจะเหมือนคล้ายๆลักษณะคล้ายๆจะไปทางฝุ่นซะมากกว่านะครับ เพราะฉะนั้นขี้เลื่อยหยาบเนี่ยเวลาเรามาทำก้อนนะครับก้อนเราเนี่ย <coughs> มันจะไม่แน่นเปี้ยนะครับมันจะไม่แน่นเปี้ยมันจะมีโพรงอากาศแทรกอยู่นะครับซึ่งสามารถทำให้เชื้อเนี่ยเดินได้ไวนะฮะเดินได้ไวกว่าขี้เลื่อยที่เป็นละเอียดแน่นนะครับแต่มีข้อดีก็มีข้อเสียนะครับไม่ใช่ทุกอย่างดีหมดหรือว่าทุกอย่างเสียหมดนะฮะ ข้อดีของเขาคือ เชื้อเขาจะเดินได้เร็วนะครับเดินได้เร็วนะครับแล้วก็สมบูรณ์แข็งแรงนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ ก้อนที่ใช้ขี้เลื่อยหยาบเนี่ย จะมี อัตราการยุบตัวที่ง่ายนะครับการยุบตัวในที่นี้หมายถึงอะไรก็คือ ก้อนเนี่ยเวลาเราไปเรียงทับกันอย่างนี้นะครับผมถ้าขี้เลื่อยหยาบเนี่ยโครงสร้างของเขาเนี่ยมันจะหลวมๆนะฮะมันจะก้อนมันจะยุบง่ายหมดง่ายนะครับแต่ถามว่าผลผลิตแตกต่างกันกับขี้เลื่อยละเอียดไหมไม่แตกต่างนะครับก็ต่างกันแค่การเดินเชื้อนะครับอย่างขี้เลื่อยที่แน่นเป็นสมมติว่าอันนี้ขี้เลื่อยละเอียด อันนี้ขี้เลื่อยหยาบขี้เลื่อยละเอียดเนี่ย จะเดินเชื้อช้าฝ่าถ้าไม่เชื่อนะครับลองเอาขี้เลื่อยหยาบกับขี้เลื่อยละเอียดมาวางเทียบกันหยอดเชื้อวันเดียวกันนะแล้ววางเทียบกัน สองก้อนนี้จะมีการเดินเชื้อที่แตกต่างกันนะครับแต่การออกดอก ไม่แตกต่างกันนะครับแต่ว่าถ้าจะให้ดีนะครับขี้เลื่อยหยาบก็ใช้กับก้อนที่มีอายุสั้นนะครับอย่างเช่นพวกนางฟ้านางลมนะครับ อย่างพวกเห็ด โคนน้อยอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเราต้องการผลผลิตที่เร็วขึ้นนะครับแล้วก็ออก ได้ง่ายเชื้อเดินได้ดีนั่นเองนะครับส่วน ขี้เลื่อยละเอียดไม่ใช่ไม่มีข้อดีเสียเลยนะครับ ก้อนที่ต้องการความแน่นนะครับแล้วอายุทนนานนะครับอยู่ได้นานๆจำเป็นที่เราต้อง ใช้ขี้เลื่อยละเอียดนะครับเพราะว่าขี้เลื่อยละเอียดเนี่ย ถึงแม้ เชื้อพวกนั้นนะครับ เขาจะเดินช้ากว่าปกติแต่ ก้อนที่ใช้เชื้อเดินช้าๆเนี่ย ส่วนมากเชื้อจะแข็งแรงทั้งนั้นอย่างเช่นเห็ดขอนเห็ดกระด้างเห็ดยานางิเส้นใยจะหนาหยาบฟูเดินช้าแต่ว่าเส้นใยแข็งแรงมากเพราะฉะนั้นถึงแม้จะเป็นขี้เลื่อยละเอียดก็ตามก็ไม่มีผลต่อการเดินของเส้นใยเขาก็จะเดินไปตามกำหนดของเขานะครับแต่มันจะส่งผลดีในการที่ทำให้ก้อนก้อนนั้นเนี่ยเพราะว่าขี้เลื่อยละเอียดเนี่ยเวลาเราทุบก้อนอัดก้อนปุ๊บมันจะแน่นพอก้อนแน่นปุ๊บมันจะอยู่ได้นานนะครับอย่างที่ผมกล่าวไปแล้วในตอนต้นว่าเห็ดอะไรอายุสั้นอายุยาวเพราะฉะนั้นเห็ดที่อายุยาวเราจำเป็นต้องทำให้ก้อนเราแน่นเข้าไว้เพื่ออายุของก้อนเห็ดเรานั้นจะอยู่ได้ยาวนานนะครับถ้าเราเอาขี้เลื่อยหยาบไปใช้นะครับมันก็เหมือนกับการที่เรา เอาของดีไปใช้แต่ว่า มันไม่ตรงจุดประสงค์นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น การที่เรามีขี้เลื่อย แบบไหนเราก็ใช้ให้มันเหมาะสมแค่นั้นเองนะครับสมมุติว่าถ้าขี้เลื่อยละเอียดนะฮะ ต้องการมาทำเห็ดนางฟ้า เราก็ ดึงก้อนพอประมาณไม่ต้องดึงให้มันแน่นมากนะครับเพื่อให้เส้นใยนะครับมันสามารถเดินได้ดีนั่นเองนะครับนี่ก็คือการคลายข้อสงสัยนะครับของขี้เลื่อยนะครับว่าเวลาเรามีขี้เลื่อยหยาบขี้เลื่อยละเอียดเนี่ย มันแตกต่างกันอย่างไรในการนำมาใช้นะครับแล้วผลผลิตที่ได้เป็นอย่างไรนะครับคือผลผลิตที่ได้มักไม่ต่างกันมากจะต่างกันคือระยะเวลาของการเดินเส้นใยนะครับแล้วก็ ความทนทานของก้อนนะครับก้อนที่ต้องการให้อายุยืนยาวนะครับอายุอยู่ได้นานๆก็สามารถที่จะใช้ขี้เลื่อยละเอียดก็จะเหมาะสมกว่าส่วนก้อนไหนที่สั้นนะครับไม่จำเป็นต้องให้มันนานมากนะก็ใช้ขี้เลื่อยหยาบก็จะเหมาะสมกว่านะครับก็เอาข้อดีข้อเสียนะครับไปลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าสิ่งที่เรามีก็ไปประยุกต์ให้มันเข้ากับสิ่งที่เราใช้นะครับโอเคคลิปนี้ก็เอากันเท่านี้พอหอมปากหอมคอให้หายคิดถึงกันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็คงจะได้เจอกันเรื่อยๆเพราะว่าช่วงนี้ก็จะวนกลับมาทำนางฟ้าแล้วนะครับเพราะไม่ได้ทำคนน้อยมันก็จะมีเวลาเพิ่มขึ้นนะฮะก็เดี๋ยวไว้เจอกันเรื่อยๆนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าใครยังไม่กดติดตามอย่าลืมนะครับกดติดตามไว้นะครับใครที่กดติดตามแล้วก็ขอบพระคุณมากครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ